ครับ สวัสดีครับ ชาว สาวก Civic FD นะครับ วันนี้ก็จะพามาชมเจ้านางฟ้าของผมเองนะครับ ปี 2006 นะครับ ก็ เริ่มจากภายนอกนะครับ ก็เป็น สีขาวนะครับ ขาวไทอาร์นะครับ แต่จริงๆก็ ไม่เหมือนสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ใกล้เคียงนะครับ อันนี้เป็น รอบๆนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนะครับ เจ้านางฟ้าตัวนี้นะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับ ก็ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะมี แกนแล้วก็ ครับมาดูด้านข้างนะครับ รอบๆรถนะครับ เป็นภายนอกนะครับ ว่าทำอะไรมาบ้างนะครับล้อก็เป็น RE 30นะครับ เปลี่ยน จานใหม่นะครับ เป็นของ Run Stop นะครับ การเบรกเดิมนะครับ RE ขอบ 18 นะครับ ยาง นะครับเวนเลกนะครับปี 2019 นะครับ ก็วิ่งโอเคนะครับ ไม่ต้องโหลดไม่ต้องอะไรนะครับ ก็เกือบเต็มซุ้มนะครับ ก็ ใช้ได้นะครับในงบประมาณที่ประหยัดนะครับ เรียกว่า หล่อได้ในงบประมาณที่ประหยัดสำหรับข้างหน้านะครับ Mugen สเกิร์ตรอบคันนะครับสปอยเลอร์เป็น Mugen หมดเลยนะครับปี 2006 นะครับตรงรุ่น นะครับ ของ Mugen นะครับ เทียบนะครับเป็นงานเทียบนะครับก็โอเค สติ๊กเกอร์ นะครับ จะเป็นลบ ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ก็ห้องเครื่องก็ประมาณนี้ครับ นะครับด้านหน้าก็จะเป็น แผงจิ้งหรีดก็เก็บใหม่นะครับ ก็ยังโอเคนะครับ ด้านหลังกับ ด้านในนะครับเป็นยางหัวฉีดแล้วก็เปลี่ยน หัวฉีดนะครับ4ตัวฟอร์มเวฟ นะครับ ก็มีน้องในขับนี่แหละทำให้นะครับ ก็โอเคนะครับเก็บเกือบหมดนะครับ สำหรับห้องเครื่อง part รอบคันก็ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับ ไฟท้ายกลมนะครับลมควัน เม็ดแดงนะครับสติ๊กเกอร์ Mugen นะครับ ประมาณนี้นะครับโดยรอบ ก็สวยๆนะครับในงบประมาณที่ประหยัดนะครับ ก็สามารถใช้เป็นแนวทางได้นะครับสีก็ยังวิ่งอยู่นะครับยังไม่ได้เก็บสีอะไรเลย นะครับหน้าหลังนะครับโช้คเบิกใหม่สีต้นนะครับ ล้อก็ด้านหลังก็เป็น RE ดิสนะครับ จานเบรกไม่ได้เปลี่ยนนะครับยังเป็นจานเดิมนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับก็ประมาณ 18 นะครับ18 ต้นๆนะครับ สบายๆ